ใช่ใช่ใช่
มา แหลกวันนี้อ่ะ เจอรีเจียนวะน่ากลัวเหลือเกิน
ผมไม่มีตาบอดหมดกำลัง มีตาตื้น
กูปั่นอยู่บ้านเล็กนะ ไม่ใช่ บ้านอะไรวะ บ้านนี้บ้านหน้าประตูใหญ่ หน้าทางออกอ่ะ
ไล่ แถบ มันเอา add-on ตัดคิวมาด้วยวะ
ไม่รู้ว่ะ ปั่นก่อนละกัน อุ้ยโดนแขวนแล้ววะ
กูโดนตัดคิวอ่ะกูคิวไม่ได้
ไม่รู้ว่าวิ่งมาทางกูไหมนะ ไม่แน่ใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บ
กูอยู่ไกลอ่ะกูไปช่วย เดี๋ยวกูพักใกล้เสร็จ
กูปั่นก่อนได้ไหม ขอปั่นเสร็จก่อนเดี๋ยวไม่ได้แต้ม เดี๋ยวดาวตก เดี๋ยวกูไปช่วยเองทันอยู่ทันอยู่
เลือดเลือดก็ได้
โคนนี่แหละไม่มาเล่นด้วย จบเลย สวย นี่ไงรีเจียน ลองเลยสองเครื่องติดกัน กูว่ามาเครื่องกูนะ โอ้โห ห้องวี
ตายจะทันแน่เลยเดี๋ยวสองแล้ว
เห็นกูละ โอ้ โอ้โห กูต้องจำใจลงมาว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหโดนตัดฮิวอีก
ตัดเลือดไง อยู่เร็วที่เดี๋ยวมันก็ล้ม
มันลงมาหรือเปล่า
ไม่มันได้เพื่อนแนบหรือเปล่า
โอ้โห โดนตัดฮิว โอ้ยบักเจียน กูอย่างชอบมึงเลยว่ะ โดนตัดฮิวนานไหมเนี่ย
นานอยู่นาน
ปั่นไปก่อน โอ้โห มานี่ปะเนี่ย อย่าลากเข้ามาบ้านเล็กนะเว้ย
โอ้โหมันมาแล้วมัน skill ไปแล้วหนู มันเอา add-on ตัดคิวมาว่ะ แล้วปั่นไปเลยแล้วกัน โอ้มันซ้ำเพื่อนแย่แล้ว
ปั่นก่อนปั่นก่อน สวย เฮ้ยกูฮิวได้แล้วว่ะ มาเครื่องกูปะเนี่ย
มันไล่คิด
โอ้ยกระเป๋าฮิวหมดอ่ะ โจ้ไปฮิวก่อนไป มึงปั่นเครื่องอยู่เป้าไปหาปั่นเครื่องให้หน่อยไปหาปั่นเครื่องให้หน่อย
กูอยู่แถวบ้านเล็กอะ
กูมีอะดรีนาลีนอ่ะไปหาปั่นเครื่องให้หน่อยเดี๋ยวกูช่วยเอง มาทางกูมาทางกู
เฮ้ย ไม่มันมาทางกูหาไปช่วยเลย
ปั่นก่อนปั่นก่อน โจ้อยู่ไหนเนี่ย
บ้านเล็ก ปั่นอยู่แถวแถวบ้านเล็กหน้าประตูทางออก
มาเครื่องกูปะเนี่ย เอ้าล้ม มึงปั่นได้เท่าไหร่แล้ว
10%เอง
กูปั่นได้20นะโอ้โหล้มสอง
สอง
อุ้ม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 
เราปั่นแล้วมัน ไม่เห็นเพื่อนเลย
เพื่อนล้มไหนวะเนี่ยไม่เห็นอ่ะ
เราติดตาบอส
โอ้โหมาแขวนใกล้กู มาแขวนใกล้กูมึงปั่นไหนนะ มากูฮิวให้มา เห็นเราแล้วถอยก่อนวิ่งก่อนมันเห็นเราแล้ว
โอ้ย แม่งวิ่งมาทางกูแล้ว
อ่ะนี่ฉีกไปไกลๆก่อนไป ปั่นแป๊บ
ใช่แล้ว
โอ้จะล้มไหมเนี่ยโอ้ ลำบากจังวะ โอ้ตายแล้วเหรอ
ไม่ เดี๋ยวได้
โอ้ไม่มีเข็มปักด้วย เดี๋ยวกูช่วยเองลากไป
มันกลับมาดูมันกลับมาดู
ไปฮิวบูก่อนไปโอ้โห
มันกระทืบไปแล้ว มันไล่มึงเหรอ
ไม่
กูดึงเพื่อนแล้วนะ
ดึงเลยดึงเลยเห็นกู โอ้ติดเดินติดอะไร มันกลับไปแล้วอ่ะ ช่วยได้ไหม
กูช่วยแล้ว โอ้แย่แล้วอ่ะ
กูว่าเราจบแล้วว่ะจบนี้
จบแล้วครับ
งั้นก็รอจนถึงเฟส2นะค่อยไปช่วย
ซ่อมก่อนครับมันยังไม่โอ้โหมันหาคนอยู่
มาทางไหนอ่ะ กูกลัวนะเนี่ย
อยู่กับกูมันอยู่กับกูบ้านใหญ่ไกลอยู่
กำลังตั้งใจปั่นอยู่ อย่าทำผมเลยฮะ เอ้าอะไรเนี่ย แย่ละมาทางนี้เนี่ยเลย
มันไปแล้วน่าจะมีบาร์บีคิวนะมันวิ่งไปทางมึงแล้ว
มาเร็วมาเร็ว โอ้โหกระทืบเครื่อง
วิ่งมาแล้วมั้ง
วิ่งมาทางกูนี่แหละ น่ากลัวเหลือเกิน อย่า เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง ก็ไปตั้งใจซ่อมสิ
ฆาตกรมาโซนแล้วนะ
โอ้โหเฟส2
มันอยู่แถวเนี้ยระวังที่เดินก่อนเดินก่อน มันไปตรงแถวบ้านเล็กแล้วนะมันกำลังไปแล้วมันไปแล้วพี่มา มันไล่เพื่อนไล่เพื่อน
ใช้เวลาได้คุ้มมาก
อยู่เลยอยู่เลย
ไปปั่นไปเดี๋ยวจุกเอง
เครื่องเดี๋ยวนี้มีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มีแต่โซนมันน่ะโซนมันวิ่งไปอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
มานี่
เอ้าอยู่แถวนี้
เฟสสองหมดเลยอ่ะ ยกเว้นฉัน
นี่ไงเครื่อง
โอ้ยกล่องพยาบาล ลากมาว่ะ
ว่าไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวเจอเองมา สวย จบไปไปไป
ทำไมมันไล่กูเนี่ย
หนีไปหนีไปบล็อกให้แล้ว โอ้โหติดหมดเลย
มัน skill อะ โอ้ไล่ใครมาไล่มาไล่กู
ไม่เหลือเครื่องเลยอ่ะ โอ้กระทืบจนหมด มีอะดรีนาลีนไหม
มี
โอ้จูไหวไหมเนี่ยไม่น่ารอดหรอกเกมนี้เรา
น่าจะล้มแล้วว่ะไม่น่ารอดละ
ไม่เห็นคนล้มอ่ะแย่ละ
ล้มตรง LT อ่ะ
ไกลเครื่องไหม
ไม่ไม่ใช่ คนหนึ่งซ่อนคนหนึ่งปั่นมาดูว่า
ไม้ก็ไม่มีเล่น
กูยังไม่ได้เล่นไม้เลย
กูตาย โอ้โหกระทืบเครื่อง ตี โอ้ มาดึงดิจะแตกเครื่อง
เดี๋ยวมันก็กลับมาโซนหรอก ไม่มีไม้ให้ มาตรงนี้
ไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วอ่ะมันก็ทืบแต่เครื่องเก่า แค่นั้นก็ไม่ปั่นให้อ่ะปั่นให้หน่อยดิ ไม่ต้องมาหาเอาแต้มมานี่นะไม่ให้หรอก ปั่นเครื่องให้อื่นไม่ให้ไม่ได้หรอ
เออ มึงปั่นให้มันติดหมดกำลังอ่ะจะปีนหน้าต่างไม่ได้แล้ว
เห็นไหมไม้ข้างหน้าเอ้า
เอ้า
โอ้
มันรู้นะ ตำแหน่งพวกมึงแล้ว นั่นไงวิ่ง วิ่ง วิ่งนะ
ไม่สน
จะฉีกมาหามึง มันรู้นะว่ามึงอยู่เนี่ยแต่ว่าจะไล่คนนั้น
ไม่สน เอาเครื่องก่อน สุดยอดเลยว่ะทีม ฆ่าเลยตั้งแต่ขนาดนี้ โอ้โห ฆ่าเลยฆ่าเลย ใจดีเหรอ
ไม่ไงใจดีพาไปเสา
นี่ไง ตายแล้ว เรือ เนี่ย
โอ้ดูพี่ข้างบน ก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนว่าดู หินดำ โดนคนจีนเล่น
บวกอยู่นะ โอเค แต้ม 16,000